ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับ น้องๆทุกท่านทุกคนนะครับผมอ่ะวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับ ช่อง BreeS Channel นะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมนะวันนี้นะครับพี่ก็ มีข่าวสารกิจกรรมใหม่ๆมาอัปเดตนะครับผมก็คือสอนรับเพชร999 เพชรนั่นเองนะครับหรือว่า ถ้าเป็น ตามกิจกรรมจริงก็จะเป็นรางวัลใหญ่สุดนะครับแจ็คพอตก็คือ 4,999 เพชรนะครับก็เดี๋ยวพี่พาไปดูกิจกรรมนั้นนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่หรือว่า ใครที่เป็นผู้ติดตามพี่อยู่แล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมีกิจกรรมอัปเดตทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยเซิร์ฟนอกนะครับมีอัปเดตทุกวันใหม่ๆเลยนะครับผมใครอยาก รับรู้ข่าวสารรับเพชรต่างๆนะครับผมหรือว่ารับของฟรีๆกิจกรรม rare ๆของใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องพี่ด้วยนะครับแล้วก็พี่จะมีการ แจกเพชรแจกบัตร Garena กันด้วยนะครับน้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซไปใต้คลิปด้วยนะครับผมโอเคครับผมมาเรามาดูในเซิร์ฟไทยกันก่อนนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมในเซิร์ฟไทยที่เข้ามาแรกเลยนะครับใหม่ล่าสุดเลยก็คือ Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมก็จะตามรูปนี้เลยนะครับก็จะเป็นถ้าเราจองหรือว่า Pre-order ล่วงหน้านะครับก็จะรับ skin กระทะทันทีเลยนะครับถือได้ด้วยนะครับถือได้ด้วยนะครับผมก็ เขาจะบอกว่ารางวัลสุดพิเศษนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมนะครับถึงวันที่ 31 สิงหาคมคือวันนี้นี่เองนะครับก็คือ Pre-order นั่นเองนะครับของรางวัลมีตามนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่กดเข้าไปดูก่อนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือ จะได้สิทธิ์นะครับ ได้เลื่อนเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเพื่อปลดล็อกรางวัลมูลค่า 10,000 เพชรนั่นเองนะครับโคตรเยอะเลยนะครับพี่บอกเลย 10,000 เพชรเนี่ยนะครับแล้วก็ปลดล็อกภารกิจสูงสุดนะครับเพื่อรับ ขั้นมากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มขีดจำกัดโกรายวันเป็น 100 นะครับผมแล้วก็แสดงชื่อเป็นสีแดงนั่นเองในประกาศการล่าสังหารศัตรูนะครับแล้วก็ได้รับ 50 ขั้น ไปเลยทันทีนะครับณวันสมัครนั่นเองนะครับผมก็จะมีปุ่มให้สมัครนะครับแล้วก็ มูลค่าเป็นยอด 1,000 เพชรนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็มาใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรม ปฏิบัติการโจรกรรมกลกรรมนะครับผม กล่องตัวม่วงนะครับก็จะเป็นตัวละครหัวขาวนั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้ก็มาตั้งแต่วันที่ 28 แล้วหมดกิจกรรมเนี่ย ในวันที่3 กันยายนนะ3 กันยายนเดือนหน้านั่นเองนะครับโอเคสำหรับกิจกรรมอื่นก็เป็นกิจกรรมเก่าแล้วนะครับโอเคเดี๋ยว พี่จะพามาดูนะครับพี่จะพามาดูในส่วนกิจกรรม
Chegou a hora, solta o som.
ตามปกนะครับกิจกรรม ตู้เซฟฟรีไฟนั่นเองนะเป็นกิจกรรมตู้เซฟฟรีไฟนะครับก็จะ อยู่ในเซิร์ฟต่างประเทศอยู่นะครับอยู่ในเซิร์ฟนอกอยู่นะครับยังไม่เข้าไทยนะครับแต่ว่าเรารู้ไว้ก่อนดีก่อนนะครับเรารู้ไว้ก่อนดีก่อน อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟนอกเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทำสอนด้วยนะครับหรือว่าเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ตัว i ไว้ข้างบนนะครับสำหรับลิงก์ การเข้าเซิร์ฟนอกนะครับลองทำตามพี่ดูนะครับก็เข้าได้แน่นอน 100% นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น ตู้สุ่ม Free Fire นะครับรางวัลแจ็คพอตเนี่ยมูลค่า 4,999 เพชรนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยครับก่อนไปดูกันนะครับก่อนจะไปรับเพชรกันก็ พี่ขอคนละ1ไลค์นะครับถ้าครบ 1,000 ไลค์ภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะแจกเพชรฟรีๆเลยนะครับถ้าครบนะครับถ้าไม่ครบพี่ก็ไม่แจกนะครับผมโอเคเรามาดูกันเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้2ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เพชรมูลค่า 4,999 เพชรเห็นไหมครับผมตามนี้เลยเนาะก็กดเข้าไปนะครับผม ย้ำว่า กิจกรรมนี้ยังอยู่เซิร์ฟนอกอยู่นะครับยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยเนาะ นะครับผมก็จะเป็นการสุ่มนะครับการหมุน spin นะครับผม การหมุน spin นะครับครั้งแรกเนี่ย19 เพชรนะครับครั้ง10 ครั้ง 175 เพชรนั่นเองนะครับผม ถ้าเรานะครับได้แจ็คพอตนะครับก็จะขึ้นตัวนี้นะครับเป็นรูปเพชร3อันพร้อมกันนะครับผมนะแล้วก็ถ้าหมุน ตัวนี้นะครับไป15 ครั้งก็จะรับเป็นนี่เลยทันทีเลยเป็น คูปอง Diamond Royale นะครับแล้วก็30 ครั้งนะครับก็จะเป็น ตัวนี้เลยนะครับผม คูปองแลกเปลี่ยนปืนนะครับแล้วก็60 ครั้งขึ้นไปนะครับรับเป็นตัวนี้เลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอย้ายกล้องก่อนมันมองไม่เห็นนะครับผม สักครู่ นี่นะครับก็คือของรางวัลนะครับของรางวัลสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมตู้เซฟฟรีไฟนั่นเองนะครับก็จะมีรางวัลแจ็คพอตนะครับถ้าเรานะครับผมได้เพชรรูปเดียวกันในช่องตรงนี้นะครับ3รูปเหมือนกันเป๊ะนะครับรูปเพชรนี่ครับก็รับทันทีเลย 4,999 เพชรนะครับโอ้โหถือว่าโคตรเยอะเลยนะครับผมถือว่าโคตรเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเขาเซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะเท่ากันแหละน่าจะ4ไม่แน่อาจจะเป็น999เพชรก็ได้นะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจหรือว่าจะเป็น 9,999 เพชรก็ได้นะครับอันนี้ก็รอดูอีกทีในเซิร์ฟไทยนะครับแต่ว่า ตอนนี้นะครับมาแล้วในเซิร์ฟนอกนะครับก็จะเป็นตู้เซฟฟรีไฟเลยนะครับส่วนรางวัลที่2เนี่ยเป็นรูปตัวนี้นะครับผมเป็นรูปน้องแมวนะสีชมพูนะครับผมถ้า รูปนี้3อันพร้อมกันก็รับไปเลยถาวร1ตัวนะครับแล้วก็ อีกอันนึงนะครับผมอีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้3อันก็ได้รับเหมือนกันนะครับอันนี้2อันน่าจะเป็นไม่วันหนึ่งก็2วันนะครับผมแต่หน้าไม่ถาวรแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพชร2อันนะครับรับเป็น99เพชรนะครับผม99เพชรแล้วก็1อันเนี่ย1อันน่าจะรับเป็นน้อยกว่า99เพชรนะให้พี่เดานะครับให้พี่เดาเนาะก็จะประมาณนี้สำหรับของรางวัลนะของรางวัลมีประมาณนี้เลยนะครับแต่รางวัลใหญ่เนี่ยก็คือ 4,999 เพชรนั่นเองนะครับรับไปคุ้มๆแบบ ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องสุ่มเลยนะครับผมแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับถ้าเรากด10 ครั้งก็มีโอกาสมากที่สุดนะครับมีโอกาสมากที่สุดเลยสำหรับ10 ครั้งนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็ รอเข้าเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับกิจกรรมตู้เซฟฟรีไฟในหลายคนคงรู้ดีนะครับสายเพชรเนี่ยสายเก็บเพชรคงรู้ดีเลยนะครับผมสายล่าเพชรคงรู้ดีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ แน่นอนได้แน่นอนพี่บอกเลยนะครับโอเคเราไปดูกิจกรรมอื่นกันบ้างนะครับในเซิร์ฟต่างประเทศนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เข้าเซิร์ฟไทยเรียบร้อยนะครับกิจกรรมหัวขาวนั่นเองนะครับเรามาดูสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมการเก็บโทเค็นนะครับโทเค็นดวงดาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่กดรับไปเลยอันนี้ก็เป็นการ login นะครับผม login เนาะแล้วก็อันนี้ login เหมือนกันน่าจะใช่เนาะ เข้า login 3อัน3ครั้งเอารับไปเลย3อันนะครับแล้วนี่บวกนี้เป็น4นะครับแล้วก็กล่องตัวนี้นะครับกล่องวาเลนไทน์นั่นเองเดี๋ยวพี่พาไปเปิดดูนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยนะครับเราเก็บเหรียญตรงนี้มาแล้วนะครับผมก็คือจากการ login นะครับอันนี้นี่เป็นลงเล่นเนาะ พอเราได้มานะครับผมมันจะมาเก็บอยู่ช่องนี้นะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยมีเศษโปรเจกตั้งด้วยนะครับผมแล้วก็ ice wall ด้วยนะครับโอ้โหแร่ๆเลยนะครับอันนี้ก็จะมีในส่วน กล่องสุ่มไอเทมเสริมนะครับผม เราก็เก็บโทเค็นดวงดาวมานะครับผมพี่ได้6อันแล้วนะครับอันนี้ก็1อันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวละครเซต วิกตอเรียนเนี่ยครับผมก็จะรับเป็น100นะครับ150อันเนี่ยแลกได้เลยนะครับ ice wall ก็120อันเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ คูปองที่เป็นปืนเนี่ย10อันนะครับตั๋วสุ่ม EVO 10อันแล้วก็ คูปอง Diamond Royale นะครับก็10อันเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะมันเป็นเศษคิดตันนั่นเองนะครับ10อันเท่านั้นนะครับผมโอ้โหมีแต่แรงๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะเป็นโทเค็น rank นะครับผมอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นยังไงนะครับก็รอเข้าเซิร์ฟไทยอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะครับผมเป็น skin ปืน SKS นั่นเองนะครับถาวรไปฟรีๆเลยนะครับผมถาวรไปฟรีแต่พี่ยังไม่แน่ใจกิจกรรมนะครับว่าต้องให้ทำยังไงนะครับเดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟไทยดีกว่านะเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับผมแล้วก็ในส่วนอื่นนะครับผมก็จะไม่มีอะไรนะครับเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วน ที่พี่บอกเมื่อกี้นะครับผมก็คือ เราจะไปเปิดกล่องตัวนั้นกันนะครับเดี๋ยวพี่เข้าผิดนะครับต้องเข้ามาที่ collection นะครับcollection นะครับแล้วก็มาในไม่ใช่เข้าที่แต่งตัวนะครับเข้าที่แต่งตัวแล้วก็มาที่กล่องนะครับผมเห็นไหมพี่ได้2กล่องแล้วนะครับพี่ได้2กล่องแล้วก็คือมันจะแยกกันนะครับสำหรับโทเค็นนะครับโทเค็นรูปดาวนะครับดวงดาวเนี่ยก็จะแลกในส่วนกิจกรรมข้างหน้านะครับส่วนกล่องตัวนี้นะครับกล่องวาเลนไทน์นั่นเองนะครับกล่องวาเลนไทน์เนี่ยก็จะมาลุ้นอีกทีนะครับจากในกล่องในช่องแต่งตัวนะครับดูรางวัลนะครับผมดูรางวัลใหญ่สุดก็คือ 1,314 เพชรเลยนะครับผมแล้วก็รางวัลที่2เนี่ย 520 เพชรนะครับแล้วก็รางวัลต่อมาเนี่ยก็เป็นเหรียญโกนะครับโอ้โห 5,000 เลยนะดูดิ 5,000 กับ 520 นะครับแล้วก็ปืนสกาถาวรนะครับผมโคตรแรงนะครับผมโคตรแรงนะครับผมพี่บอกเลยนะครับปืนสกาถาวรแล้วก็เป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมนี่เลยนะครับนี่นะครับเป็นเซตมาเลยนะครับนี่เรามีท่าทางมีทรงผมต่างๆนะครับผมแล้วก็มี skin ปืนสกาชมพูเนี่ย7วัน3วัน24ชั่วโมงนะครับผมโอ้โหของมีเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยดอกกันบ้างนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ทำไมไม่มีให้ดูวะ ไม่มีให้ดูนะครับผมอ่ะเรามากดดูดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวพี่ให้น้องๆทายนะครับว่าพี่จะได้เพชรหรือเปล่านะครับถ้าใครตอบถูกมารับเพชรที่พี่เลยนะครับผมถ้าใครตอบถูกมารับเพชรที่พี่เลย2กล่องนี้จะได้อะไรนะครับผมมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเปิดเลยนะครับผม3 2 1ดูเปิดทีละกล่องนะครับผมอันแรก เรียบร้อยครับผมเกลือครับผมอันที่2โอ้โหได้3วันครับผม ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคอยู่นะครับแล้วก็พี่ก็มีคูปองด้วยนะครับผม เยอะแยะนะครับเดี๋ยวไว้ใช้ EP หน้าแล้วกันเดี๋ยวมาสุ่มให้ดู EP หน้านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยมาอัปเดตกิจกรรมคร่าวๆในเซิร์ฟนอกให้ฟังนะครับเป็นกิจกรรมตู้เซฟฟรีไฟนั่นเองนะครับรางวัลใหญ่สุดก็เป็น 4,999 เพชรนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้ข่าวสารอัปเดต กิจกรรมข่าวสาร เซิร์ฟนอกเซิร์ฟไทยก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งข้างล่างไว้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เพชรอย่าลืมคอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ